รีวิวเลนส์โปรเกรสซีฟ Nikon แบบเจาะลึก เลนส์คุณภาพที่การันตีโดยองค์การ NASA ค่ะ สวัสดีค่ะ หมออุ๊ยค่ะ แพทย์หญิงวชิราสนธิชัยค่ะ จักษุแพทย์เฉพาะทางด้านกระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขค่าสายตาค่ะ วันนี้หมอจะมาพูดถึงเรื่องเลนส์โปรเกรสซีฟจาก Nikon กันค่ะ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักแบรนด์เลนส์ Nikon กันก่อนค่ะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์แรกที่มีการคิดค้นผลิตเลนส์ที่ย่อบางที่สุดในโลก หรือย่อบาง หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการคิดค้นสารเคลือบผิวเลนส์หรือเรียกว่า Multicoat นะคะ ที่ทำให้มีการใช้งานกันมาจนถึงปัจจุบันค่ะ และยังเป็นแบรนด์แรกที่มีการคิดค้นผิวเคลือบเลนส์นะคะ ที่สำหรับผู้ที่เป็นโรคต้อกระจก ช่วยเพิ่มความชัดเจน แล้วก็เพิ่ม contrast ในการมองเห็นให้ได้ความคมชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือเรียกว่า C-Coat Bright ค่ะ ในแง่ของเลนส์โปรเกรสซีฟเองเนี่ย เลนส์ Nikon เนี่ยมีการออกแบบให้เหมาะกับสรีระของชาวเอเชียค่ะ เนื่องจากเป็นแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการออกแบบคำนวณนำเอาระบบคอมพิวเตอร์ที่มีฐานข้อมูลซอฟต์แวร์อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น มาใช้ในการคำนวณค่าสายตาของคนไข้แต่ละคน รวมถึงค่าพารามิเตอร์ต่างๆ กว่า สิบสอง ค่านะคะ และนำมาคำนวณกลับไปกลับมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จนได้ตามมาตรฐานของ Nikon ค่ะ เพื่อที่จะทำให้ได้เลนส์ที่มีการเกลี่ยค่าสายตาที่พอเหมาะทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยได้ความคมชัดและสบายตาค่ะ หรือเรียกว่า Node Technology นั่นเอง ซึ่งมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นของเลนส์โปรเกรสซีฟ Nikon เลยค่ะ ก่อนอื่นหมอจะขอแบ่งออกเป็น สาม โครงสร้างด้วยกันนะคะ ได้แก่รุ่น Standard Advanced และ Premium ค่ะ รุ่นแรกคือรุ่น Standard ค่ะ หรือว่า Series Presio ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีการนำเอา Node Technology มาใช้ในการคำนวณผลิตเลนส์ด้วยนะคะ และนอกจากนี้จะมีการปรับสมดุลของค่าสายตาในแนวนอนนะคะ เพื่อให้ได้ความคมชัดและสบายตามากขึ้นค่ะ ซึ่งจะเรียกว่า Flat Power Line Design ค่ะ เลนส์กลุ่มนี้นะคะจึงเป็นเลนส์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคปัจจุบันค่ะ ที่มีการใช้งานระยะใกล้เป็นเวลานาน เช่น การใช้หน้าจอมือถือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งจะทำให้ได้มุมมองที่กว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ และรุ่นที่สองค่ะ หรือว่ารุ่น Advanced นะคะ ก็จะประกอบด้วย สาม เทคโนโลยีด้วยกันค่ะ เทคโนโลยีที่หนึ่งค่ะ Double Side Design นะคะ จะเป็นการออกแบบเลนส์ทั้งสองด้านนะคะ เพื่อช่วยลดความบิดเบือนนะคะ ให้ความสบายตามากยิ่งขึ้นค่ะ และสองนะคะ Deformation Tuner ค่ะ จะช่วยจัดระเบียบทิศทางด้านข้างของเลนส์นะคะ จึงช่วยลดอาการวูบวาบและเพิ่มพื้นที่การใช้งานให้มากยิ่งขึ้นค่ะ และอันที่สามนะคะ Binocular Tuner ค่ะ จะช่วยปรับสมดุลการมองเห็นทั้งสองตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีค่าสายตาสองข้างต่างกันมากๆนะคะ ก็จะให้ความคมชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะใน โครงสร้างรุ่นที่สอง หรือ Advanced นะคะ ก็จะช่วยให้คนไข้เนี่ยปรับสมดุลการมองเห็นได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ช่วยลดความบิดเบือนแล้วก็สบายตาเนื่องจากมีการเกลี่ยค่าสายตาที่เหมาะสมค่ะ และโครงสร้างรุ่นที่สามนะคะ หรือว่ารุ่นพรีเมียมค่ะ หรือว่าเรียกว่าซีรีส์ ซี แม็ก นะคะ ซึ่งกลุ่มเลนส์นี้นะคะ จะไม่มีการวางโครงสร้างไว้ก่อนเลย จะเป็นการวางโครงสร้างร่วมกันนะคะ หรือว่าเรียกว่า co-design ค่ะ โดยจะนำค่าความ sensitive ของแต่ละบุคคลนะคะ การไล่ค่าสายตาและค่าความวูบวาบนะคะ มาคำนวณร่วมกันเพื่อให้ได้เลนส์เฉพาะบุคคลแต่ละบุคคลนั้นๆเลยค่ะ นอกจากนั้นจะนำค่าสายตามาขัดแบบ aspheric ในทุกๆแกนองศาด้วยค่ะ ดังนั้นเลนส์กลุ่มนี้จึงเป็นเลนส์ที่เน้นการสวมใส่ที่สบายมากที่สุดค่ะ เลนส์กลุ่มนี้นอกจากจะมีเทคโนโลยีทั้งหมดที่หมอกล่าวมาแล้วนะคะ ยังมีอีกสองเทคโนโลยีด้วยกันค่ะ ได้แก่ Frame Shape Optimization ค่ะ ซึ่งจะมีการออกแบบในการขัดเลนส์แค่ส่วนที่ต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นจึงทำให้ได้มุมมองพื้นที่มากขึ้น แล้วก็ลดความบิดเบือนค่ะ และอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะคะ คือ Insight Technology ซึ่งเป็นนวัตกรรมล่าสุดค่ะ จะมีการออกแบบให้สอดคล้องกับความต้องการของแต่ละบุคคลนะคะ โดยการนำความ sensitive มาใช้ในการคำนวณค่ะ ที่สำคัญค่ะ จะมีการออกแบบล้อเลียนกับโครงสร้างของเลนส์เดิมที่คนไข้เคยใช้งานมาก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อคนไข้สวมใส่เนี่ยจะปรับตัวได้อย่างง่ายดายค่ะ เพราะฉะนั้นเลนส์กลุ่มพรีเมียมนะคะ จึงเป็นเลนส์ที่ให้การปรับตัวการสวมใส่และความคมชัดสูงที่สุดค่ะ ทั้งหมดที่หมอกล่าวมา การเลือกโครงสร้างที่เหมาะสมนะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยของแต่ละบุคคลค่ะ โดยไม่จำเป็นว่าจะต้องเลือกใช้เลนส์ที่โครงสร้างสูงที่สุดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นที่ใครที่สนใจเลือกเลนส์โปรเกรสซีฟ Nikon สามารถเข้ามาให้ผู้เชี่ยวชาญทางร้าน ให้คำแนะนำในการวางโครงสร้างเลนส์ที่เหมาะสมได้ค่ะ หากใครอยากจะติดตามสาระดีๆอย่างนี้นะคะ พบกับหมออุ้ยได้ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ